สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณ อะไรเนี่ย Vert Virtus Virtus Layer Time นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ เล่นเป็นพันธมิตรสีแดงอยู่ที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีน้ำเงินฮะ คุณคาคาชินะครับผม จากแคลนยูโรนะฮะ อ่ะ <coughs> ตั้งชื่อญี่ปุ่นแล้วก็เล่นเป็นฝ่ายญี่ปุ่นด้วยนะฮะ <laughs> สุดยอดเลย อ่ะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Battle Base Beta นะครับผม แมตช์นี้ก็เป็นพันธมิตรปะทะกับจักรวรรดินะฮะ จักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะผมก็จะเรียกว่าญี่ปุ่นนะฮะสั้นๆนะครับ ผมคงไม่เรียกชื่อเต็มแน่นอนนะฮะ อ่ะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ สร้างโรงทานเสร็จแล้วนะฮะ เพิ่งจะกด Engineer มานะครับผม ในขณะที่ฝั่งสีแดงนี่เข้ายึดบ่อน้ำมันเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มีการส่งทหาร Javelin มาพังตึกด้วยนะครับ ป้องกันไม่ให้ศัตรูส่งทหารเข้ามาประจำการได้นะ แต่ถ้าจะเอาให้ได้ประโยชน์สูงสุดนี่ต้องมาพังหลังนี้ด้วยนะ อืม เพราะว่าถ้าศัตรูเอาทหารเข้าประจำการที่ตึกหลังนี้ได้นะฮะ มันก็จะสามารถยิงถล่มบ่อน้ำมันข้างล่างนี้ได้นะ อืม ก็ควรที่จะขึ้นมาเคลียร์นะ จริงๆเหลือหลังนี้อีกหลังหนึ่งแล้วเนี่ย ทำไมคุณไม่ยิงทิ้งล่ะ ฮัลโหล อ่า มิทราบนะฮะ อ่า ในขณะเดียวกันนะ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงิน ขยายโรงเก็บแร่อย่างรวดเร็วนะฮะ สามโรงแล้วนะครับผม อ่า มีการออกโรงรถมาด้วยนะ อ่า ก็ดีอยู่นะฮะ มาอยู่ใกล้ๆโรงเก็บแร่นะครับ เผื่อจะได้ซ่อมรถเก็บแร่ด้วยนะ Ore Collector นะ อ่า น่าจะเปิดเป็นเทงูออกมาก่อนนะ อืม อ่า ส่วนฝั่งสีแดงนะครับ สร้างกำแพงขึ้นมาปิดบ้านนะฮะ โดนเหยียบไปหนึ่งนะครับ อืม ด้วย เอ็ม ซี วี นะ จะเรียกว่าเหยียบก็ไม่เชิงนะ ใช้คำว่าชนแล้วกันนะฮะ อ่ะ มันก็มีการ อุ้ย ใช้ command hub ขยายฐานนะฮะ อืม เป็นอะไรที่เสียตังค์ค่อนข้างเยอะนะ จริงๆ น่าจะทำแค่เอาย้าย เอ็ม ซี วี ลงมาสร้างโรงเก็บแร่ตรงนี้ก็ได้นะ อ่า แต่ว่าเขาก็มากางตรงนี้นะฮะ อ่า โอเค ประกอบโรงถลุงแร่นะฮะ จุดนี้กับจุดนี้นี่มาแน่นอนนะครับ ไม่ต้องสืบนะฮะ อ่า แต่ในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินก็ส่ง Imperial Warrior เข้ามาสเกลนะ ดูลูกซองเป่าไปหนึ่งดอกสองดอก ปะทะกันอายังนะฮะ ชักดาบออกมาสลับเป็นโล่ได้ทันนะครับ ไม่งั้นโดนเสียบโดนฟันนะ เรียบร้อยครับ ยังไงครับ skill การไมโครดีมาก ลูกซองระยะประชิดน็อกดาวน์ไปนะ เรียบร้อยครับ โดนยิงตายไปแล้วนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินก็น่าจะเห็นแค่ทหารนะ เข้ามาถึงในจุดเกิดนี่ยังไม่ถึงนะ แล้วตรงนี้โรงถลุงแร่มาแล้วจริงๆด้วยนะ อืม โอเคลงจุดนั้นก่อนแล้วค่อยมาลงตรงนี้นะฮะแล้วตรงนี้ว่ายังไงเอ้าตึกพังอาคารพังเรียบร้อยนะฮะหลังนี้ อ่าแล้วในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินสร้างเทงุมาแล้วนะฮะนี่ เดาได้ไม่ยากนะฮะ จังหวะนี้มารวมตัวกันที่ เมืองแร่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ snipe เข้าไปที่รถเก็บแร่เลยนะฮะโอ้โหแล้ววิ่งหนีตายมาไม่ทันนะครับบึ้มไปแล้วนะฮะ จังหวะนี้น่าจะแวะส่งแร่สักหน่อยนะฮะแล้วก็บึ้มไปหนึ่งลำ นะหนึ่งตัวนะเทงูโอ้โห เทงูหนึ่งตัวกับรถเก็บแร่หนึ่งคันนี่ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะฮะอืม เพราะว่ารถเก็บแร่เนี่ยราคามันเท่าไหร่หนึ่งพันแต่ว่ามูลค่าของมันนี่คือการขนแร่นะฮะ การหารายได้เข้ากองทัพนะฮะเป็นการป่วน economic ที่ดีนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับอย่างที่บอกไปนะแล้วตรงนี้ว่าไงครับมารวมตัวกันตรงนี้ น่าจะ landing ยังไม่ได้นะฮะดูทรงแล้วนะครับอะไรนี่ mecha mode อ๋อโหมดหุ่นยนต์นะ ติดน่าจะติด cooldown อยู่นะครับอือหือแล้ว landing นะจุดนี้ด้วยนะฝั่งสีแดงไม่มีมุมยิงนะแล้วคุณก็จะไปยิงรถทุยลิ้นพันกันไปยิงโรงไฟฟ้านะฮะ อ่าอย่างนี้โรงไฟฟ้าขายทิ้งปุ๊บอ่าฝั่งสีแดงอ่ะตรงนี้ทหารในตึกมีมุมยิงแล้วนะฮะ ยิงอัดเข้าไปนะครับร่วงไหมครับลำนี้ไม่ร่วงนะฮะ เลือดแดงนะครับ โอ้โหไฟลุกไหลเป็นทางเลยนะอ่า ส่วนตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย multi gunner turret เอ้าไฟดับนะฮะฝั่งสีแดง ต้องสร้างโรงไฟฟ้าใหม่นะครับ ตรงนี้กดอะไรมาน่าจะเป็นป้อมเนี่ยแหละ น่าจะกดทิ้งไว้นะ อ่าสร้างทิ้งไว้นะครับแล้วค่อยวางนะแต่จะไปวางตรงไหนอันนี้ก็ไม่ทราบนะฮะ แต่ที่แน่ๆนะครับโรงไฟฟ้ามาแล้วนะฮะอ่าผลิตไฟฟ้าเพิ่มเติมได้นะฮะ จังหวะนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีน้ำเงินกลับมาซ่อมแซมนะฝูงเทงูและตรงนี้มีโดโจ้คออีกหนึ่งคันนะไม่ทราบว่าจะไปกลางตรงไหนเอ่ย และในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินก็มาขยาย โรงเก็บแร่เพิ่มเติมนะตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินมีโรงเก็บแร่ทั้งหมดสี่โรงนะฮะเท่ากันกับฝั่งสีแดงเลยนะครับ ตรงนี้อ้าวขึ้น tier สองสร้าง วี เอ็กซ์ มาแล้วนะครับบึ้มนะฮะเรียบร้อยครับบ่อน้ำมันไม่เหลือแล้วนะฮะ แล้วตรงนี้อาโรงเก็บแร่มาแล้วนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่โรงเก็บแร่สี่โรงนะ อ่ามีฝ่ายละสี่โรงนะครับ economic ก็เท่ากันนะ จะเรียกว่าเท่ากันก็ไม่ได้นะเพราะฝั่งสีแดงนี่เสียบ่อน้ำมันไปแล้วนะ อ่ะ ตรงนี้ยิงเอ่อโรงไฟฟ้าไปก่อนนะฮะบึ้มเรียบร้อยครับผม แทนที่จะยิงรถเก็บแร่นะฮะ แต่ไม่สนใจนะครับยิงไปแล้วก็ถอยออกนะจังหวะนี้ว่าไงครับเทงูโอ้โห Peacekeeper ยิงใส่กับเทงูไม่ไหวนะแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงอ่าสร้างสนามบินมาแล้วนะครับเปิดเป็นอพอลโลนะฮะ อืม แต่คุณสร้างอพอลโลมาแล้วคุณก็ไม่ส่งมันออกมาโจมตี คุณไม่ป้องกันฐานหน่อยนะฮะฝั่งสีแดงเล่นแปลกๆนะเนี่ยตาเนี้ย เออ เอาจริงๆถือว่าเล่นขัดใจผมนะ คุณมีเครื่องบินแล้วคุณรู้ตัวไหมเนี่ยโอเคให้ขึ้นบินแล้วนะแต่ยังไม่บินตามโอเคบินตามแล้วจังหวะนี้ ยังไงครับใส่กันนะจุดนี้นะโอ้ยอพอลโลสามลำ อือ วี เอ็กซ์ แตกกลางอากาศไปหนึ่งนะอีกหนึ่งนี่ลงพื้นได้นะเรียบร้อยครับผม โอ้โห อ่ะแล้วตรงนี้อะไรนี่ ทหารเจฟลินโอ้เอาเข้าตึกแล้วก็อ๋อไม่เข้าตึกนะฮะเพราะว่าถ้าเข้าตึกแล้วใช้ skill ไม่ได้นะ อ่า ต้องยิงสดๆอย่างนี้นะฮะอืมเปิดใช้ skill เลเซอร์นะแล้วก็สแปมจรวดอัดเข้าไปนะครับผมยิงบ่อน้ำมันเลยนะฮะ ตรงนี้ไหมครับเทงุเข้ามากดซ่อมแซมแล้วก็ยิงเข้าไปเรียบร้อยครับตายนะป้องกันบ่อน้ำมันไว้ได้นะสุดยอดเลยนะฮะ ในขณะที่ฝั่งสีแดงอ้าวโรงทหารตรงนี้ เอ่ออันนี้เพิ่งสร้างหรือว่ามีอยู่แล้วอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่แน่ๆนะเปิด tier สองแล้วสามารถเล่น spy ได้นะ ฝั่งสีแดงนะ แต่ก็ไม่น่าจะเล่นนะดูทรงแล้วอ่ะ ตรงนี้ว่าไงครับ base นี้ยังปลอดภัยดีนะตรงนี้มีการปะทะกันเล็กน้อยนะอู้ วี เอ็กซ์ แตกบึ้มนะ Peacekeeper ได้ยศสองบ้างนะครับผม Anti Infantry Anti Garrison นะฮะเข้าตึกหลังนี้ไปแล้วเรียบร้อย ตรงนี้ว่าไงครับอือหืออพอลโลสี่ลำเลยฮะไม่เล่นเครื่องบินทิ้งระเบิดนะ อ่าไม่เล่น Vindicator นะเล่นอพอลโลนะเน้นๆเลยนะครับแล้วตรงนี้ Armor Facility มาแล้วนะฮะ โรงงานผลิตยานเกราะของฝั่งพันธมิตรนะครับผม เนี่ยสร้างเป็น Guardian นะอ๋อไม่ใช่นะเป็น ไอ เอฟ วี โอเคเอามาต่อกรกับกองทัพอากาศยานของฝั่งสีน้ำเงินนะที่ไหลมาเป็นฝูงอย่างนี้เลยนะมีมี Defender Core ด้วยนะเอาไว้วางป้อมนะกลางตรงนี้เลยนะครับ อ๋อ เอาอย่างนี้เลยนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีแดงไว้ครับเอาทหารมารุม snipe เข้าไปที่ป้อมไม่ทันนะฝั่งสีน้ำเงิน landing ลงมาได้พอดีนะครับแล้วตรงนี้อพอลโลเข้ามาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เพราะฝั่งสีน้ำเงินลงพื้นแล้วเรียบร้อยนะฮะ โอ้โหมี Tank Buster ด้วยนะฮะกับ Imperial Warrior นะฮะ ทหารปืนกลเอาไว้ต่อต้านทหารราบด้วยกันแล้วก็ทหารยิงลำแสงนะฮะเอาไว้ต่อต้านยานเกราะกับสิ่งก่อสร้างนะแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงเล่น ไอ เอฟ วี แล้วก็เอา Peacekeeper ยัดเข้าไปนะจะเป็น อ่า ไอ เอฟ วี ที่ยิงปืนลูกซองแบบรัวๆนะฮะ <laughs> อีกสักคนไหม ยังไม่เข้านะ อุตส่าห์เปิด tier สองแล้วน่าจะเล่น Guardian นะ แต่คิดว่า Guardian น่าจะไล่ตามฝูงเทงูไม่ทันนะดูทรงแล้ว อืม ตรงนี้เทงูโอ้โหเยอะมากนะฮะรุม snipe เข้าไปที่ป้อมเลยนะครับจังหวะนี้แล้วก็ระเบิดตูมเรียบร้อยครับ snipe ไปที่โรงเก็บแร่ต่อเลยนะจังหวะนี้อพอลโลว่าไงครับมาคุมน่านฟ้านะฮะ ตรงนี้ Cryocopter อ่ามาแล้วนะฮะ unit support ของฝั่งพันธมิตรนะครับผม ยิงโรงเก็บแร่บึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะจังหวะนี้โรงเก็บแร่วิ่งหนีตายออกมาแปลงร่างเป็น command hub อีกหลังหนึ่งนะ โอ้โหอ่ะฝั่งสีน้ำเงินเทงูออกมาณจุดนี้นะครับแปลงร่างบินขึ้นฟ้าเรียบร้อย อันนี้อะไรเนี่ยสร้างป้อมปืนใหม่ เอาเลยนะฮะ จังหวะนี้อ่ะตรงนี้อพอลโลบินตามแต่ว่าอพอลโลนี่มันจะสู้จำนวนเทงูไม่ไหวนะอ่าอพอลโลมีอยู่แค่สี่ลำแต่ว่าเทงูนี่มีเป็นฝูงเลยนะฝูงใหญ่ด้วยนะแตกสองนะครับจังหวะนี้แล้วก็บินสวนกันอย่างนี้ไงครับเทงู drop ลงมาอย่างนี้นะ ฝั่งสีแดงเอา ไอ เอฟ วี เข้ามาจัดการนะครับผม ไอ เอฟ วี น่าจะยิงเทงูเข้าเยอะอยู่นะเพราะเทงูเริ่มน้อยนะ ตรงนี้ว่ายังไงครับ เอ้า มี spy ออกมา โอ้โห ฝั่งสีแดงเล่น spy นะฮะ โปรยเงินออกมาได้เทงูมาหกตัวนะฮะ จริงๆอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะ แต่มันพังไปแล้วนะ ดูไม่ทันนะ โอ้โห ถึงว่าล่ะอยู่ดีๆทำไมเทงูเปลี่ยนสีนะฮะ เพราะ unit spy นี่เองนะ แต่ว่า spy นี่เป็น unit ที่ไม่ค่อยได้เห็นนะ อ่า โอเค ตรงนี้ฝั่งสีแดงขึ้น tech tier สามแล้วนะครับ เราจะได้เห็นปืนใหญ่อาซีนาหรือเปล่านะ เป็นไปได้นะครับ ปืนใหญ่อาทีนาแล้วก็รถถังมิราจนะรถถังภาพลวงตาที่สามารถแปลงร่างเป็นสิ่งของหรือว่าต้นไม้ได้นะ ก้อนหินก็ได้นะ แต่ว่าถ้าอยู่ใน map นี้นี่น่าจะแปลงเป็นเออเสาไฟหรือไม่ก็รถยนต์ธรรมดานะ อะไรครับ ปืนใหญ่อาทีนานะฮะ มาแล้วนะครับผม และในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงส่งเทงูเข้ามานะครับ โอ้โห เป็นเทงูที่พ่ายแพ้ต่อพลังของเงินตรานะฮะ สามารถทรยศองค์จักรพรรดิได้นะฮะ อาจดึงรถเก็บแร่หนีตายออกมานะ ฝั่งสีน้ำเงินแล้วตรงนี้ว่าไงครับ ยังไม่ขายทิ้งนะฮะ เหมือนแบบยื้อเวลาไว้นะครับ ตรงนี้ โอ้โห ท่าเรือ tier สาม ถ้าเรือ tier สามนี้เราจะได้เห็นเรือโชกุนไหมครับเนี่ย ยังนะฮะ ยังยังยัง ยังไม่สร้าง unit อะไรออกมานะ ฝั่งสีน้ำเงินไม่ทราบว่าตังหมดหรือเปล่าฮะ หรืออย่างไร แต่ที่แน่ๆนะครับ โอ้โห tier สามมาแล้วนะฮะ คิงโอนินะครับผม เอ๊ะมี tier สามงี้ อ๋อ นี่ไง mainframe นะฮะ nanotech mainframe อยู่นี่นี่เอง แล้วตรงนี้โรงเก็บแร่บึ้มไปแล้วนะ ฝั่งสีแดงบินออกมาณจุดนี้นะครับ เอา Cryocopter มายิงแช่แข็งแล้วยังไงครับ แล้วทำไมบินออกอ่ะ ทำไมคุณไม่จัดการให้มันจบๆ เดี๋ยวจะเป็นเพราะว่าเจอฝูงเทงูตรงนี้ครับ เป็นไปได้อยู่นะ โอ้โห แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่คือเสียหายเยอะนะ เทงูหกตัวนะครับ เสียให้กับศัตรูนะฮะ อ่า แล้วตรงนี้รถเก็บแร่บึ้มไปแล้ว ทำลายฐานสิ ฮัลโหล ไม่นะฮะ เพราะตรงนี้ปะทะกันอย่างอลังการเลยนะครับผม เป็นกองทัพ tank buster นะฮะ อย่างเยอะเลยนะครับ กองทัพทหารราบนะ ปืนใหญ่ที่หน้าจะเคลียร์ได้ไหมนะครับ จังหวะนี้ น่าจะสร้าง Riptide ออกมานะ อ่า โอ้โห พอได้ยื้อเวลาอยู่นะ จังหวะนี้ แล้วว่าไงครับ คิงโอนี้อ่ะยังอยู่นะ แต่ว่าโดนย่อส่วนไปนะครับ แล้วตรงนี้อาทิน่าจะเข้าไปเหยียบไม่ได้ ไม่ทุยไม่ได้ไม่ทันเออนะฮะ อ่ะบึมไปแล้วนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน drop เทงูลงมาอีกนะฮะ แล้วก็มีเทงูของฝั่งสีแดงที่ไปขโมยมาด้วยนะ คุณจะ landing ลงไหมครับ ถ้าไม่งั้นโรงรถแตกนี่คือ จี จี ครับ เรียบร้อยครับ พูดยังไม่ทันขาดคำไปแล้วนะฮะ อือหือ ไม่ไหวนะ ฝั่งสีแดงต้องยอมแพ้แล้วครับ จังหวะนี้ อือหือ ยื้อไว้ก็ไม่น่าไหวนะ ไฟดับไปแล้วด้วยนะ เอ๊ะ เมื่อกี้กดสร้างอะไรขึ้นมามิทราบ อ่ะ จำใจต้อง drop เทงูลงมานะฮะ แล้วตรงนี้ยิงลำแสงแช่แข็งใส่พวกเดียวกันนะครับ บึ้มไปแล้วนะ จังหวะนี้ อื้อหือ แล้วฝั่งสีน้ำเงิน จังหวะกำลังดีนะฮะ มีกองทัพเสริมมาเติมเรื่อยๆนะฮะ โอเค เหลือแต่ฐานใหญ่แล้วมั้งเนี่ย ที่เป็น production ฮะ ใช่นะครับ อ่า ถ้าไม่นับโรงเก็บแร่นะ อ่า พับเก็บเป็น เอ็ม ซี วี หนีก็ไม่น่าจะรอดอยู่ดีนะฮะ จังหวะนี้เข้าปะทะเลยนะฮะแต่ว่าอย่าเอาเข้าไปใกล้นะฮะเดี๋ยวโดนเหยียบนะ อ่าเรียบร้อยครับจบเกมนะฮะชัดเจนนะครับไม่ต้องเดาให้ยากเลยนะว่าใครชนะนะครับ ชัยชนะนี่ได้ตกเป็นของคุณคาคาชิฝั่งสีน้ำเงินแน่นอนอยู่แล้วนะฮะแล้วคุณดูจำนวน unit ท้ายเกมสิอย่างเยอะเลยนะฮะ อ่า สิ่งก่อสร้างอ่าประมาณนี้นะฮะ ทรัพยากรโอ้โหฝั่งสีน้ำเงินนำโด่งเลยนะฮะนำมาตั้งแต่ช่วงต้นเกมยันท้ายเกมเลยนะครับผม อ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ